ของเราแล้ว ถ้าอยากจะฟังเพลงจากหลากหลายศิลปินของเราขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกครั้งหนึงครับ
โอ้โห
เยอะจริงๆใช่เลยครับ
เยอะคนเยอะมากนะฮะเอ่อต้องขอบอกเลยนะครับว่าเยอะจริงๆ ป้ายไฟก็เต็มไปหมดเลย ถ้าสมมติว่าใครที่มาอยู่ที่เห็นบรรยากาศนะฮะ
ครับผม
ใครที่ไม่ได้มาถ้าอยากเห็นบรรยากาศก็เข้าที่เว็บไซต์ของเราได้นะครับในเอ่อเราถ่ายทอดมาทั่วโลกเลย
ใช่นะครับ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท HOT เก้าหนึ่งห้า ดอท เอฟ เอ็ม นะฮะวันนี้ก็ต้องขอสวัสดีแฟนๆคลับที่มากันที่สยามเซ็นเตอร์ แล้วก็คุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางวิทยุด้วย
ครับผม
นะครับยังอยู่กับโบแล้วก็ปอนะครับ
ครับ
อะอะไรฮะเอ้ยคุณมีชื่อคุณด้วยแฟนคลับปออะเฮ้ยปออะ
นี่นี่นี่
ฮะปอเฮ้ยใช่เลยอะเฮ้ยวันหลังก็ต้องชวนศิลปินที่ชื่อเหมือนเรามาว่ะ
ครับ
เออใช่
เออจะได้มีป้ายไฟบ้าง
เออเราถึงจะมีอะไรแบบนี้บ้างนะฮะ
เออ นะฮะ
หลังๆรู้สึกมีป้ายไฟแบบวิ่งได้ด้วย
นี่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 
เฮ้ยเจ๋งมากเจ๋งมากเลยฮะแพงไหมอย่างนั้นแพงไหมอย่างนั้น
แพงแพงไหมฮะ จิ๊บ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 
ฝากทำ จิ๊บจิ๊บฝากทำให้อันเดีย เอาเลยครับผม
ไม่
วันนี้หลายๆคนก็พร้อมจะมาเจอกับหลากหลายศิลปินของเรานะฮะซึ่งเป็นกิจกรรม Hot Exclusive ของเรานั่นเอง
นะฮะ ใช่ครับผม ถูกต้องนะครับต้องเอ่อก่อนอื่นต้องขอขอบคุณด้วยเอ่อมากๆเลยนะฮะสำหรับผู้สนับสนุนใจดีที่สนับสนุนเรามาทั้งปีเลยนะฮะสำหรับกิจกรรมดีๆอย่างนี้
ครับผม ครับ
Hot Live Studio Show ขอบคุณด้วยนะฮะเปิดโค้กชีวิตซ่าสดชื่นขอเสียงปรบมือให้ผู้สนับสนุนของเราด้วยนะครับ
น่ารักมากๆนะครับผม
ครับ
วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าศิลปินที่จะมาสร้างความมันกับเราเนี่ยมีหลายคนหลากหลายเลยทีเดียวเยอะมาก
อ่า
วันนี้อยากจะฟังใครร้องเพลงมากที่สุดครับอะไรอะไรใครจะไปรู้เรื่องอ่าอ่าอ่าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งคนที่ฟังทางวิทยุบอกว่า
ครับ
พูดอะไรวะ
<laughs> ไม่รู้เรื่องเลย
ฟังไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่ามาเชียร์กันหลายคนเลยทีเดียวนะฮะวันนี้แฟนคลับเยอะมากๆนะครับผมเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยผมว่าเชิญเขามาเจอกับเราเลยดีกว่ามา
อ่าใช่ครับ เยอะมากครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับ ศิลปินจาก Academy Fantasia เจ็ด นะครับ ปอต้นบอสนิวเกมมี่แผนครับ
ขอเชิญครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับอ่าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาเลยมาเลย